บูชาธูปทักไลน์ที่ปักหมุดได้เลยค่ะบูชาธูปทักไลน์ที่ปักหมุดได้เลยหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทจะส่งฟรีค่ะ
ห้าโมง
เดินทางปลอดภัยค่ะขอบคุณนะคะคุณพิมพ์ พี เอส ขอบคุณนะพี่พิมพ์ พี เอส เนี่ยรับสร้างบ้านเหรอรูปโปรไฟล์เป็นรูปบ้าน หนูกำลังมีแผนอยากทำบ้านใหม่ ร้านใหญ่อยู่นะนี่ เนาะ
จะโดน
อืม
รวมไป
ใครจะเอาคอลลาเจนสองร้อยห้าสิบบาท อาร์มออกไปนานแล้วค่ะ อาร์มออกไปนานแล้วนะคะไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรในบริษัทนานแล้วค่ะ หลายเดือนแล้วค่ะจะเป็นปีแล้วค่ะ
มีบีเอ็นน้ำสีเขียว
อุ้ย บูลลี่ว่ะ ใครจะเอาคอลลาเจนสองร้อยห้าสิบบาทจะส่งฟรีนะคะหนึ่งซองมีสามสิบแคปซูลคอลลาเจนตัวนี้กินแล้วจะช่วยเรื่องผิวใครดื้อยากินอะไรแล้วก็ไม่ขาวไม่ใสไม่เห็นผลแนะนำให้กินตัวนี้เลย คอลลาเจนสองร้อยห้าสิบบาทหนึ่งซองมีสามสิบแคปซูลนะคะหนึ่งซองกินได้หนึ่งเดือนมีสูตรเร่งรัดให้โปรโมชั่นวันนี้ก็คือสองแถมหนึ่งตอนนี้ไม่ใช่โปรช่วงนี้หนึ่งจัดโปรสองแถมหนึ่งนะคะใครอยากลองนะคะสองร้อยห้าสิบบาท รับประกันกินแล้วเห็นผลแน่นอนนะคะสามวันผิวลื่นเจ็ดวันผิวใสสิบสี่วันเห็นการเปลี่ยนแปลงค่ะ ลุงกุ้งเรืออัมพวาโอ้ยขอบคุณมากครับหนึ่งขออนุญาตแคปหน้าจอนะลุงกุ้งเรืออัมพวาขอบคุณครับผม สวัสดีคุณแม่จะไปไหนเนาะสวัสดีพี่คิตตี้โอ้ยหนูก็ชีวิตเดินทางอย่างเดียวเลยค่ะ เดินทางอย่างเดียวบ่ได้ไม่ได้หยุดพักเลย รำรำรำเสียงมาเรื่องกับพี่ รำรำสลับนี้ คนดีนี่สั่งคอลลาเจนทักไลน์ที่ปักหมุดได้เลยค่ะสองร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีครับ มาเถอะนะอ่ะเดี๋ยวหนึ่งปิดไลฟ์หนึ่งไปลงให้ที่ story ฝากเข้าไปดู story เพจนะคะเดี๋ยวหนึ่งจะลงแนวทางให้ที่ story เพจเลยนะจ๊ะ ไม่น่าบอกไปนะคะขอบคุณคุณสุภาพรจันทะ จันทมานิตนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆเลย ปีหนึ่งกลับมาปังอย่างเงี้ยได้เลยค่ะพี่พิมพ์ขอบคุณพี่พิมพ์นะคอลลาเจนทักไลน์ที่ปักหมุดได้เลยนะใครที่ดื้อยากินตัวไหนไม่เห็นผลกินตัวนี้เลยเพราะว่าตัวนี้หนึ่งจะบอกก่อนว่าเป็นคอลลาเจน pure เลยเป็นคอลลาเจน pure ไม่ได้มีส่วนผสมของอย่างอื่นแต่อย่างใดเลยเพราะคือกินไปแล้วจะทำให้ผิวขาวผิวใส นะคะผิวชุ่มชื่นผิวดูอิ่มน้ำน่าจะฉ่ำๆนะคะกินไปแล้วอ่ะ บ้านเราฝนตกบ่ค่ะโต๊ะค่ะยุโคราชนั่น ตอนนี้หนูไม่รู้ว่ามันตกหรือยังหนูไม่รู้ว่ามันตกหรือยังเพราะตอนหนูโทรหาแม่น่ะแม่บอกว่าฝนยังไม่ตกร้อนแต่ว่าพี่เขาบอกว่าโคราชมีคนมาคอมเมนต์ว่าตั้งเข้าแล้วตั้งเข้าเหมือนจิตกน่ะ ห้าแสนมากขอบคุณนะคะ สูตรสูตรเร่งจะใส่ไปให้ในกล่องค่ะสูตรเร่งจะใส่ไปให้ในกล่อง สั่งคอลลาเจนทักไลน์ที่ปักหมุดได้เลยค่ะสั่งคอลลาเจนทักไลน์ที่ปักหมุดได้เหมือนกันค่ะสองร้อยห้าสิบบาทได้สามสิบแคปซูลค่ะเป็นคอลลาเจน pure เลย เออดูมันออกมาเถอะ ใครจะเข้า วี ไอ พี ไลน์ปีพิมพ์รวยหนึ่งทักไลน์นะคะเดี๋ยวขออีก หนึ่งนาทีหนูปิดไลฟ์นะคะเดี๋ยวหนึ่งนาทีหนูปิดไลฟ์หนูจะไปลงแนวทางให้ใน วี ไอ พี ไลน์ปีแล้ว และใครรอตัวรูดเดี๋ยวรอที่ เอ่อ story เพจนะคะ สั่งได้ที่ไหนทักไลน์ที่ปักหมุดได้เลยค่ะทักไลน์ที่ปักหมุดได้เลยนะคะสูตรของสูตรการกินของร้านหนึ่งอ่ะหนึ่งจะใส่ไปให้ในกล่องนะคะ ฉันว่าฉันต้องกันคิวแล้วแหละ โอเค